ก้องเป็นชายหนุ่มผู้ชื่นชอบการล่าท้าผี วันหนึ่ง เขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนั้น พร้อมกับกล้องถ่ายวิดีโอและไฟฉาย เมื่อเขาก้าวเข้าไปในบ้าน เสียงประตูไม้เก่าที่เอียดอาดทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก พื้นบ้านเต็มไปด้วยฝุ่น และร่องรอยของการอยู่อาศัยที่หยุดชะงักลงอย่างกะทันหัน ขณะเดินสำรวจ ก้องได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากห้องชั้นบน แม้จะรู้สึกกลัว แต่เขาก็เดินขึ้นบันไดไปอย่างช้าๆ ประตูห้องหนึ่งเปิดออกมาเองอย่างช้าๆ ภายในห้องนั้นมีตุ๊กตาเก่าๆ วางอยู่กลางห้อง ตาของตุ๊กตาดูเหมือนมันจะจ้องมาที่ก้องอย่างไม่กระพริบ ทันใดนั้นไฟฉายของก้องก็ดับลง เขาพยายามเปิดมันใหม่แต่ก็ไม่ติด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก้องหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งหนี แต่ก็พบว่าประตูที่เขาเข้ามานั้นปิดล็อกจากข้างใน เสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบตัวเขาในความมืด สุดท้ายก้องตัดสินใจหยิบกล้องถ่ายวิดีโอขึ้นมา เปิดดูผ่านหน้าจอ และต้องตกตะลึงเมื่อเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าขาวซีด และรอยยิ้มที่แสยะ เงานั้นกระซิบว่า ออกไปไม่ได้แล้ว จากวันนั้นไม่มีใครพบเห็นก้องอีกเลย บ้านหลังๆนั้นยังคงเงียบงันราวกับซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปค้นหาอีกต่อไป